บ่ว่าดอก วันนี้มันม่วนหั้นนะ มันเปื้อน
อีหยังซะมามึนแท้ เบิ่งสภาพมึง
บ่ บักซ่าว่าบักฟินมัก คันบ่แม่นเด้ บักซ่ามักกู
บักซ่า ชา หันหน้ามานี่ อย่าหลบหน้าแม่ ใบชา
บักฟินหักกะเปื้อนเบิดในคอในแขน
เบิ่ง อันขันน้ำตักไว้ให้กิน เบิ่งมันหลาก หลากแล้วก็มาขวำ บัดนี้มันก็นอนเมบ เบิ่งสภาพมัน หันหน้ามา มาให้แม่ดู หันหน้ามา โอ้ย แม่มึงเอ้ย มึงก็ซ่างเกิดมาเป็นสีขาว มึงเกิดมาเป็นสีขาวให้หยัง มึงคือบ่เกิดมาเป็นสีดำ มึงมักสกปรกปานนี้ เบิ่ง เออ พู้น จับมันปีนท้องมึงเรื่อยๆ มันนอนเมบแม่นี่ มันนอนเมบ มันก็ว่ายต่ำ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  จับมันปีนท้องมึง กู โอ้ย
พู้นน่ะ
เบิ่ง บักซ่า มึงคือมุมแท้ เอาบักนั้นมาเบิ่งดูไง โอ้ย สูยังสมาโพดแท้ โอ้ย
ต่ำ
เบิ่ง กูสภาพแต่ละตัว
เป็น
ยังสมาโพดแท้สู